กางเกงเด็กขาสั้นเด็กอ่ะเอาให้นั้นก็9,200
ขออนุญาตนะคะพี่ เราไม่ต้องบอกชื่อก็ได้หนูขออนุญาตพี่ว่าตั้งแต่เราร่วมดูแลศูนย์มาด้วยกันนะคะหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลศูนย์ที่นี่ตามคำสั่ง แต่ว่าพี่เป็นคนภายนอกที่มีน้ำใจมาบริจาคมาดูแลช่วยเหลือทุกอย่าง เรารู้สึกเหมือนกันใช่ไหมพี่ว่า ตั้งแต่วันแรกที่มีการอพยพมาแล้วมันมีการขาดเขินทุกสิ่งทุกอย่างเลยในปัจจัยสี่ แต่ว่าเรายังไม่เห็นภาครัฐ
ช่วยอะไร
ช่วยเหลือเป็นแม้กระทั่งเรื่องอะไรก็ตาม ที่เขาจำเป็นต้องใช้ในวินาทีนั้นพี่ว่าไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วเพื่อนก็บอกว่าทำไมเธอไม่บริจาคเข้าศูนย์รัฐบาลลดภาษีได้ พี่ก็เลยบอกว่ากว่าจะได้ย้อนกลับมาช่วยเหลือชาวบ้านตายก่อนแล้ว พี่ก็เลยตัดสินใจไปซื้อมาเองเลย พี่มาบริจาค6 วันติดต่อกัน
พี่รู้สึกไหมว่าแม้กระทั่งคนปกติก็ยังนึกถึงผลประโยชน์ที่จะตามมาแต่หนูว่าวินาทีฉุกเฉินที่เขากำลังแบบลอยคอมาก็ปริ่มปริ่มน้ำจะตายอยู่แล้วแต่ทุกคนก็ยังคิดถึง
เพราะว่าพี่
หน้าตาที่จะต้องทำ จริงๆเนาะ
ใช่
เออเนาะเนี่ยมันก็ยังมีมุมอย่างเงี้ย
พี่เห็นเขาบอกว่าเขาหอบขึ้นรถมาเลยพี่ก็โอ้คุยกับพี่สาวก็บอกว่าอุ้ยทำยังไงเราช่วยอะไรเขาได้บ้างก็เอามาเขาว่าทำไมเธอไม่ไปทางโน้นลดภาษีได้ไม่ต้องมาภาษีกับฉันเลยนะวินาทีนี้ฉันจะไปช่วยเขา
เออ ใช่ไหม สุดยอดค่ะพี่ หนูคนทำงานตรงหน้างานเนี่ยหนูยังรู้สึกอยู่เลยว่ากางเกงในเสื้อในกางเกงเด็ก เขาไม่มีอะไรมาเลยแล้วมันหน้าฝนด้วย แล้วเราจะหาที่ไหนถ้าไม่มีการบริจาคเราต้องระดมในการ สื่อออกไปในโซเชียลแล้วคนที่เขาอยากจะมี น้ำใจเอามาเราถึงรอดพี่ว่าไหม
กว่าจะออกจากสำนักงบถึงจังหวัดถึงอำเภอถึงอบตกว่าจะทำฎีกาเบิกพี่รับราชการมาก่อนตายก่อนแล้วพวกที่ศูนย์
พี่ พี่ลองฝากถามหน่อยค่ะ
ไม่ทันการ
ฝากถามเลย
พี่ถามในทุกเพจที่ออกมาเกี่ยวกับงบพี่ถามทุกเพจแล้วพี่ด่าไปทุกวันจนกลายเป็นคนปากจัดแล้ว
ด่าว่า ด่าว่า
ว่ามัวนอนตายทำอะไรอยู่ชาวบ้านเขาจะตายหมดแล้ว
เออ เออ เออ
พี่จากคนธรรมดาจาก ครูเกษียณธรรมดากลายเป็นคนปากจัด
ค่ะ
<laughs> เพราะรัฐบาลไม่ทันการ
จัดแทนหนูหน่อย หนูไม่กล้าพูดอะเอาตรงๆพี่กล้าพูดพี่ปากจัดแทนหนูหน่อย หนูก็ว่ามันเหมือน มันมีอะไรอยู่เป็นนัยยะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้สะท้อนให้เห็นว่าคุณไม่มีคุณธรรมจริยธรรมในใจเลยพี่ว่าไหม
ใช่
คือประชาชนนี่เป็นผักเป็นปลาเป็นอะไรที่มารับ ผลที่พวกคุณ ทำอะไรก็ช่างพวกคุณเถอะแต่ว่ามันเป็นจำนวนน้อยที่พวกคุณทำแต่ว่ามันมีวงกว้างที่ทำให้ประชาชนของเราล้มตายแล้วก็เดือดร้อน
ประชาชนจะตายอยู่แล้วแต่การเมืองยังแย่งผลประโยชน์กันอยู่ทางโน้น
เอาอีกว่าอีก หยุด
ฉันก็จะวิ่งอันนี้คดีฉันจะวันนี้วันที่4คดีฉันจะวันที่8กันยาคือวิ่งหาหลักฐานไม่รู้อะไรไม่รู้เรื่องกับเขาแต่ว่าไม่นึกถึงคนที่ตรงนี้
คนรับทุกข์ คือคนหน้าเสือ
คนหน้าเสืออันนี้ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นผู้อพยพแต่เป็นชาวบ้านที่อยู่ที่นี่
ใช่ไหม เออ ค่ะ
แล้วเห็นแล้วก็สงสาร
วันนี้เป็นวันที่
ด้วยความเป็น คน
เราได้ช่วยกันพยุงแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายจนเราป่วยเนาะพี่เนาะหนูป่วยนะแล้วก็หนูก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็
วันที่ทำก๋วยจั๊บ400ถ้วยอะ คนหลานก็ไปโรงเรียนจนจะป่วยเหมือนกันที่ทำมาให้นะเพราะว่าเราสงสาร
ขอคนในรัฐบาล สัก 4-5 คนคิดเหมือนพี่ มันก็คงจะไม่ลำบากประชาชนนั่งตาดำๆลูกหลานแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอยู่เนี่ยใช่ไหม
จนทนว่าเอ้าทำไมมันเธอไปยุ่งอะไรกับเขาเงินก็เงินเธอโอ้ฉันสงสารเขาไม่เป็นไรฉันไม่จนหรอกแค่นี้ฉันไม่ได้มีเงินมากเหมือน
เออ เราไม่ต้อ งพูดถึงคนล้มตายเนาะพี่เนาะ
นักการเมืองแต่แค่นี้ฉันก็พออยู่
หนูสงสัยหนูยังถามลูกเลยเด็กๆเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยหนูยังสงสัยตนในตัวหนูเองเราก็ยังสงสัยหนูว่า
สงสาร
ทำไมเขาปล่อยให้ศักยภาพในการรบหรืออะไรก็ช่างของบ้านเราแล้วก็อะไรน่านฟงน่านฟ้าของคุณทำไมปล่อยให้เขายิงประชาชนเราตายได้
ไม่รู้อันนี้อาจจะวิดีโออะไรสักอย่าง
ไม่รู้เนาะ เออ
ที่ประชาชนสงสัยมาก
เราเป็นผักปลา
แล้วก็เป็นแค่เครื่องมือหนึ่ง
เราพูดไปนี่จะมีปัญหาไหมเนี่ยมีก็ช่างมันเนาะพี่เนาะเราไม่มีอะไรจะแลกหรอก แล้วก็กินหน่อไม้ที่บ้านเรานี่เราต้มกินเนี่ย
หน่อไม้สับมาให้ทุกวัน
<laughs> อันนี้คือความในใจของ
ทั้งหน่อไม้และมะม่วงดองมะม่วงดอง2ถังใหญ่เก็บมาให้ทุกวันสงสารคนง่วงนอน
คนที่ ฝากถึงไหมคะฝากถึง อะไรก็ช่าง
สงสารประชาชนใจดำตาดำๆบ้างอย่าใจดำนัก ผลประโยชน์ตนผลประโยชน์ชาติผลประโยชน์ส่วนรวมผลประโยชน์ตนนี่เอาไว้สุดท้าย
มันไม่คิดเหมือนเราล็อกใครก็ตาม ตายก็ยังหนูว่าทำไมไม่กินเพชรกินทองเนาะ
ตายแล้วก็ถมที่เท่ากันสี่เหลี่ยมเล็กๆรวยล้นฟ้ายิ่ง
อืม
อยากได้เยอะอยาก
วันนี้
ได้อะไรนักหนา
ทุกคนเขาจะกลับแล้วพี่ฝากถึงทุกคนค่ะ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะยินดีต้อนรับมาอีกก็อีกจะไปเยี่ยมอยู่บุญกฐินนี่แหละได้
<laughs> แล้วเชิญเข้ามาบ้านเราด้วยนะ
เชิญอยู่หลายคนแล้วว่าจะรู้ถามแล้วว่าชื่ออะไรอะไรเดี๋ยวจะตามไปดูเยี่ยมอยู่จะไปเวลาไปทอดกฐินอะไรจะไปหาอยู่บ้านปะขาวหมู่9หมู่ 13
สงกรานต์หน้าทำผ้าป่าเนาะ ค่ะ ค่ะ โอเค เนาะก็เลยได้โอกาสว่าเราเป็นญาติกัน นะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ที่ส่งกระแส ให้ได้รับทราบหลังจากที่มันคลี่คลายแล้วว่าเรารู้สึกอย่างไรเพราะตอนที่อยู่หน้างานมันร้อน ระอุไปหมดเราต้องทำให้ทุกคนรอดอันนี้คือน้ำใจของคนในพื้นที่
ลองคิดดูว่าวันแรกรู้ว่าเขาอพยพมาเลยเลิกโรงเรียนใช่ไหมหอบกันมาเลย ฝนก็ตก พอดีมีน้องคนหนึ่งที่เป็นอสมอย่างนี้แล้วว่าอุ้ยพี่โอ๊ยแม่ฝนก็ตก เปียกก็เปียกก็ชุดก็ชุดเดียวทำยังไงดีล่ะ พี่ก็โทรหาเพื่อนบอกว่าอุ้ยทำยังไง
พี่พูดแล้วพี่หนูจะร้องไห้เลยนะเนี่ย
ทำยังไงล่ะเขามีชุดเดียวมาเนี่ยเสื้อผ้าไม่มีเลย
หนูลืมเหนื่อยหนูลืมป่วย
ก็ถามเขาเขาบอกว่าอยากได้ผ้าเช็ดตัวห่มก็ได้ห่มนอนก็ได้หนาว
เออ
อันนี้ก็ได้ พี่ก็ระดมเงินเพื่อนโอนเงินมาให้แล้วเงินตัวเองด้วยก็วิ่งเข้ายูปาร์ค ไปซื้อมาให้เลย ก็แจกทั้งผ้าถุงทั้ง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เป็นคนหนึ่งที่ทำให้พวกหนูที่มีหน้าที่รับตรงจุดนี้มันผ่านไปได้
ค่ะ
ขอบคุณพี่จริงๆเป็นคนหนึ่งและอีกหลายๆคน หลายๆคนวันหลังเขาก็จะโทรถามเราก่อนว่าต้องการอะไร อย่างนี้ก็คือ
พี่ก็อยู่นี่คือเขาเรียกแม่ครูวิทยาพรนะอยู่นี่พี่มาวัดทุกวัน
ค่ะ เป็นแม่ครูนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
พูดแล้วมันจะร้องไห้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราส่งทุกคนกลับบ้านนะคะ
โอเคมีอะไรก็
ค่ะ
พี่ก็อยู่หมู่บ้านนี้แหละเพิ่งย้ายมาอยู่แหละ
เออ
แต่ก่อนก็อยู่ในเมือง
ขอมีอย่างเงี้ยสักคนหนึ่งอยู่ในชุมชนใดชุมชนนั้นก็สามารถรอดแล้วก็มีความสุขได้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
นะคะ
แต่ไม่อยากเจอกันในสภาพนี้นะ เจอกันในโอกาสที่มันดีๆ
เอาเป็นงานบุญเนาะเอาเป็นงานบุญนะคะ
เจริญบุญนะไอ้อพยพอย่างนี้ไม่อยากเจอ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเจอก็ยินดีต้อนรับ แต่ว่า
ค่ะ
ไม่อยากให้อยู่ในสภาพนี้อยากให้ทำมาหากินเจริญเจริญอย่างนั้นมากกว่าค่ะโอเคนะคะกลับบ้านหมาหิวข้าว
สายๆมาลา สายๆเดี๋ยวเข้ามาลากันนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ เออขอเป็นคนอย่างเงี้ย สักไม่กี่คนในแต่ละชุมชนเนี่ยมันก็รอดค่ะ
ค่ะ
นะคะ มันพูดต่อไม่ไหวมันจะร้องไห้เพราะว่า แกพูดแบบ มันอยู่ในหัวใจของเราเลยเพราะว่าเราเป็นคนรับหน้าเสือ เราเห็นเขากระจองงอแงมาแล้วก็ขาดทุกอย่างมาแต่ตัวแล้วมันหน้าฝนด้วยเราไม่รู้จะต้องทำอย่างไรคนที่อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็งบประมาณหลวงของอะไรเราไม่มองไม่เห็นเห็นแต่ส่งคนมาแต่คนเรามันต้องกินมันต้องใช้นะคะไม่ว่าวันหนึ่งแล้วมันมีแต่เด็กกระจองงอแงแล้วก็ได้คนอย่างนี้แหละนี่คือตัวอย่างหนึ่ง ที่ควรจะยกย่องและเชิดชูแล้วเอาเป็นกำลังใจที่เราจะสู้ชีวิตต่อไปนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ